Kick.
OwlGuardiansTarot สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับหัวข้อ โอ้โห เด็ดจัง เร็วๆนี้จะมีใครชวนเราไปดูผีเสื้อไหมอะ เราลองมาดูกันว่าเราจะเป็นยูนาบีหรือเปล่า นี่ช่วงนี้ซีรีส์เกาหลีดังนะคะ Nevertheless ใช่ไหม Nevertheless อ่ะออกเสียงผิดยังไงขออภัยนะคะ หาดูได้ที่ Netflix นะเออ จะบอกว่าเขาไม่ได้ดู แต่เขาเห็นผีเสื้อเต็มหน้าฟีดเขาเลย <laughs> เขาก็เลยอยากมาเล่น pick a deck pick a card ในหัวข้อเร็วๆนี้ มีโอกาสจะได้ไปดูผีเสื้อกันไหม อะไรอย่างนี้ที่ห้องอ่ะเดี๋ยวอนาคตข้างหน้ามีชวนไปกินรามยอนไหมนะคะ ช่วงนี้เขาติดซีรีส์เกาหลีเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ติด Nevertheless last หรือ last นะ <laughs> ประมาณนี้เขาติดคุณจิ้งจอกค่ะ โอ้ น่ารัก อ่ะ เดี๋ยวต้องไปตามดูกันนะคะ คุณจิ้งจอกน่าจะอยู่ใน วี ไอ ยู เอ๊ะ หรือ ไอ คิว แอล วาย อะไรสักอย่าง อ่ะ คือมีแอปไหนที่เป็นซีรีส์เกาหลีเขาดูหมด พูดมากพูดเยอะไปละ อ่ะ มาลุยกันนะคะ เรามีตัวเลือกให้สามตัวนะคะ เร็วๆนี้จะมีโอกาสได้ไปดูผีเสื้อไหมนะ <laughs> เริ่มติดเรทสิบแปดบวกนะจ๊ะที่รัก โอเคค่ะ ตัวเลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็น เหมือนเป็นแทททูนนะให้เลือก อันนี้ตัวเลือกกองที่สองค่ะ อันนี้ตัวเลือกกองที่สามนะคะ โอเคค่ะ เรามาตั้งสติก่อนสตาร์ทนะ ช่องนี้มีจริตจักรในการอ่านไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย skip ข้ามกันไปได้เลย ถ้าไม่ชอบนะคะ อยากให้เก็บพลังบวกกันไปเนาะ โอเคค่ะ กองที่หนึ่ง สอง และสามเลือกเลยจ้า โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันกับกองที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้เนาะ สะท้อนไปไหมอ่ะ เราจะทำยังไงให้เห็นนะ โอเคลุยค่ะ เร็วๆนี้มีโอกาสจะได้ไปดูผีเสื้อไหมนะ อือหืออือหือ เรามาดูกัน Page of Cups The Tower ไอ้ <laughs> อะไรเนี่ย Four of Swords อือหือ เอาล่ะ ช่วงนี้นะคะ คนกองที่หนึ่งนะ โอกาสจะดูผีเสื้อมีไหม มีน้อยมาก เพราะอะไรรู้ป่ะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าใครคนนั้นเนี่ยนะคะ จะไม่ชวนไปดูผีเสื้อนะ อยากชวนไง แต่คุณดุไงฮะ ตั้งดาบจะตั้งดาบแม่คือคุณมึงเข้ามากูแทงมึงยับจริงๆนะ เพราะอะไรรู้ป่ะคะ เพราะว่าคุณกองที่หนึ่งเนี่ย คือความรักครั้งเก่า ความหลังฝังใจ ความอคติ คืออะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับความรักเนี่ย มันถดถอยไปละ คือกูยังไม่พร้อม ใครเข้ามามึงจะมาดีมาร้ายมาอะไร กูก็ยังไม่พร้อม ยังไม่เปิดใจใดๆทั้งสิ้น กูคือเจ็บหนักมาเยอะ คือกูร้องไห้หนักมาก อะไรอย่างนี้ อืม ถ้ามึงเข้ามากูแทงมึงจริงๆนะ มึงจะมาดีไม่ดีกูไม่รู้แหละ แต่กูไม่สน อะไรอย่างนี้ อ่ะ เลือกที่จะรักตัวเองซะมากกว่าจ้ะที่รัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวคุณนะคะ อยากแหละ อยากไปดูผีเสื้อ อยากให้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 คนมาพาผีมามาพาเราไปดูผีเสื้อนะ แต่ใจลึกๆตัวเองอะค่ะ ไม่พร้อม ไม่พร้อมเลยที่จะไปดูผีเสื้อกับเขา นะคะ เพราะว่ากลัว ยังรู้สึกเจ็บลึกๆ จี๊ดๆในใจนะ เพราะครั้งเก่านะคะที่รัก คุณเธอร้องห่มร้องไห้กรีดกรีดว่า พอเลือกที่จะ สร้างความดีรักษาความรัก แต่จงจำไว้นะจ๊ะตัวเอง ความดีไม่ใช่เครื่องพิสูจน์ว่าเขารักเราหรือเปล่า มันอยู่ที่ทัศนคติและความเข้ากันได้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่เขาเป็นพัก แจซอน อารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหมพระเอกปะ เขาขออนุญาตนิดนึง อ่ะ พระเอกพักเจวอนนะคะ คือ ก็ชีวิตไม่พร้อมหยุดอะจะนับแต้มไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่พร้อมหยุดที่คุณค่ะ ต่อให้คุณจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนจนเขาแบบเฮ้ยรักนะ นะ เธอก็จะเป็นยูนาบีนะคะ แบบเว็บตูนไปเนาะ จริงๆนะติดซีรีส์นะแต่ไม่ได้ดูเรื่องนี้จริงๆ เพราะรอมันจบค่ะกลัวติด ติดแล้วก็เนี่ย ตอนนี้ติดจิ้งจอกมากนะคะ อยาก อยากเป็น สาวน่ารักน่ารัก <laughs> ให้พ่อจิ้งจอกของเรานะคะ เราต้องเป็นจิ้งจอกอะไรอย่างงี้ ช่วงนี้ติดเรื่องนี้ อ่ะ โอเค ทีนี้นะคะ ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะ คุณกองที่หนึ่งอ่ะ อืม ใจอยากค่ะ คือก็อยากแหละ อยาก อยากให้มีคนพาไปดูผีเสื้อ อยากเป็นผีเสื้อให้เธออะไรอย่างงี้ แต่ ใจลึกๆก็ไม่พร้อมจ้ะ เพราะเอามีดแทงอย่างเดียว เนี่ยมึงมาดีไม่ดีกูไม่รู้ละ กูไม่ กูยังไม่พร้อม กูยังไม่พร้อมอย่างมาก แต่ก็อยากมี เออ ใจอยากแหละ เลยมาเล่นขำๆใช่ไหมตัวเอง โอเคค่ะ Here now time to go และ By the book อ่า โอเคค่ะ ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำคุณกองที่หนึ่งว่า ไม่ว่าอดีตอะมันจะเป็นยังไง มันจะทำให้เราเจ็บสักขนาดไหน ตัวคุณเองอะค่ะ จะต้องอยู่กับปัจจุบัน เพื่อเอาอดีตมาเป็นสิ่งเรียนรู้ที่จะเดินหน้าไปสู่อนาคตนะคะ ถ้าคุณยังเลือกที่จะรักษาหรือเก็บความทรงจำแย่ๆ คีปมันไว้กับตัวเองอะค่ะ เรื่องราว toxic ในใจนะ คุณก็จะอยู่อย่างนี้ต่อไป พร้อมกับความรู้สึกว่า เฮ้ย มึงมาดีหรือเปล่าวะ เฮ้ย มึงมาลายหรือเปล่าวะ กูควรจะไปดูผีเสื้อกับมึงดีไหม เอ๊ะ มึงมาชวนดูผีเสื้อ มึงจะรับแต้มกูหรือเปล่าเนี่ย อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกๆการอกหักหรือความเจ็บช้ำ มันคือการเรียนรู้ที่จะทำให้คุณโตขึ้น พัฒนาไปข้างหน้า พัฒนาที่จะ รักษาความรัก ให้ประคับประคองกันไปและเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเริ่มที่ตัวคุณเองนะ มันจะเป็นอะไรที่ดีเวอร์เลย ถ้าคุณผ่านมันไปได้นะคะ เลือกที่จะเก็บเรื่องราวที่ดีไว้ อย่าไปเก็บอะไรที่เป็น toxic ในหัวใจนะคะ แล้วก็ขอให้พบเจอแต่ความสุขนะคะ ขอให้โชคดีกับหนุ่มที่จะชวนไปดูผีเสื้อค่ะ เลิกตั้งดาบซะ เปลี่ยนจากดาบเป็นกระบี่กระบองแทนนะคะ แทงไม่เจ็บตีหัวแตกได้ อะไรอย่างนี้ ย่อชิดยกจ้วงแทง <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณกองที่หนึ่งค่ะ รักค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย ต่อไปค่ะ กับกองที่สองนะคะ โอเค เรามาดูกันว่า เร็วๆนี้จะมีใครชวนไปดูผีเสื้อไหมจ๊ะ ที่ห้าง ที่ห้าง ติดเลทไหมเนี่ย ไม่ติดนะ จะบอกให้ <laughs> โอเคค่ะ ขายขำนะ กับเรื่อง กับเรื่องราวนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะ เก็บเรื่องราวแล้วก็พลังงานดีๆไว้นะคะ คนอ่านไพ่เป็นผู้หญิงนะ เขาจะแทนแทนฝั่งเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชาย แอล จี บี ที คิว สลับกันได้หมดเลยจ้า อ่ะอ่ะอ่ะ อยากออกเอามาค่ะ The Star เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ดูผีเสื้อดูดาวแทนได้ไหมอ่ะ Seven of Cups อืม และ Nine of Cups อืม โอกาสสูงมากเลยอะ แต่ไม่ได้ดูผีเสื้อดูดาวแทนในป้าพาไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างนี้อะสำหรับคนกองที่สองนะคะ มีโอกาสนะคะในเร็วๆนี้นะ จะมีคนพาไปดูผีเสื้อไปดูดาว <laughs> จะเป็นยูนาบีอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไปอะไรอย่างนี้ เออ มีโอกาสค่ะ แต่นะคะให้ระวังนิดนึงนะ ใครคนนี้พูดไม่หมดอาจมีอะไรปกปิดเก็บไว้นะคะ ที่สำคัญคืออืมเขาพร้อมแหละ พร้อมที่จะพาคุณไปดูผีเสื้อแล้ว พาคุณไปดูเดือนดูดาวดูตะวันอะไรอย่างนี้นะคะ พาไปเที่ยวนะ แต่แบบไอ้ที่บอกไม่หมดปิดไม่หมดคือเหมือนกับแบบว่าเขายังมีบางอย่างที่เขาต้องคิดว่าเขาควรจะสานต่อความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตข้างหน้าหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วใครคนนี้กับตัวคุณนะคะ สลับกันได้นะ ไวเวอร์ซ่านะคะ แทบจะมีทุกอย่างพร้อมละ เงินงานนะคะ ขาดอย่างเดียวคือความรักและครอบครัวนะ คนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ อืม รูปร่างค่อนข้างสมส่วนนะคะ ไม่ อ่า ตัวค่อนข้างสูงนะคะ ไม่ ไม่ถึงกับ บิ๊กเบอร์อะไรอย่างนี้ ตัว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่อาจจะโตกว่า แล้วก็มีความคิดที่เป็นค่อนข้างผู้ใหญ่ แต่ถ้าเขาอายุอ่ะอาจจะน้อยกว่า แต่ความคิดเขาจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะคะ จะลักษณะประมาณนี้นะ เขาจะชวนคุณไปดูผีเสื้อในอนาคตนี้เร็วๆแน่นอน หรือใครที่กำลังคบหาใครคนนี้อยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ ทีนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยให้คุณระวังนี่แหละค่ะ อย่างที่บอกเขาจะพูดไม่ค่อยหมด เพราะว่าคือเหมือนกับแบบว่าพอคุณถามถามจี้ถามจิกถามมากๆ เขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเลี่ยงตอบไม่เลี่ยงประเด็นที่จะตอบ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยจริงจังกับฉันหรือเปล่า ชวนไปชวนชวนฉันไปดูผีเสื้อเนี่ย เธอจะจริงจังกับฉันไหม หรือจะแค่ one night stand อืม ประมาณนี้ แต่ว่านะคะ โอกาสสานต่อในอนาคตข้างหน้าค่อนข้างสูง เพราะว่าต่างคนต่างมีความชอบซึ่งกันและกัน แต่ว่าเหมือนกับยังเรียนรู้กันไม่หมดนะคะ ทีนี้เนี่ยเราอะจะได้ฟินได้อินหรือเปล่า <laughs> เรามาดูไพ่ Oracle Card นะคะ กับการแนะนำ เออ คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ ไขคำซะเยอะเลยเนี่ยช่วงนี้ พอคลิปที่แล้วมีคนคอมเมนต์ไว้ว่าเขาอ่านไพ่ซีเรียสเครียดไปนิด น่าจะเป็นหวัด <laughs> อ่านเหนื่อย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 นิดนึงนะคะ ล้าๆเนาะ นอนดึกหลายคืนนะจ๊ะ ให้อภัยด้วย ทีนี้เราก็จะมาตลกปกฮาปึงโป๊ะปึงโป๊ะกันแล้วนะคะ Building Block อ้าว สานสัมพันธ์กันมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะ Buy the books และ go to the go the distance โอเคค่ะ ใครคนนี้ที่ คุณคาดเดาไว้หรือนึกไว้เนี่ยมีโอกาสนะ ที่อยู่ในหัวคุณเนี่ยตอนนี้แหละ มีโอกาสนะ เพราะว่าพูดคุยกันมาแล้วสักพักหนึ่งด้วยนะคะ มีการสานสัมพันธ์มาแล้วนะ แต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยจะเป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตคุณมาก่อน แต่ไม่ใช่แฟนเก่า อืม อาจจะเป็นเพื่อน หรือเป็นคนที่คอยมาแอบชอบคุณ หรือคุณเคยแอบชอบเขา แล้วก็เลือกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปนะคะ หรือเรียนรู้ หรือมีโอกาสได้เปิดเผยนะคะ เปิดเผยความจริงในใจ อะไรอย่างนี้ แอบรักเขาแอบมองมานาน ก็มีโอกาส เออ เออ ตัวเอง ไป ดูผีเสื้อกับเขาไหม อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ตัวไพ่แนะนำว่าค่อยๆนะคะ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จาก จากเล็กๆน้อยๆ สิ่งเรียนรู้กันไปนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อไปในอนาคตด้วยกัน นะ มีโอกาสสูงเลยแหละ ที่จะเดินหน้าต่อไปในอนาคตด้วยกัน เพียงแค่ ข้อตำหนิของแต่ละคนในที่นี้คืออย่างที่ไพ่บอกอะค่ะว่า คุณ หรือเขาอาจจะพูดไม่หมด ทีเนี้ยไอ้ตำหนิในใจตรงนั้นนะคะ ต้องค่อยๆคลายกันออกไปนะคะ ทั้งคุณทั้งเขานะ และจะผ่านไปได้ด้วยดี แค่คุยกันนะคะ อย่าเก็บเรื่องราวที่แบบว่า เฮ้ยพูดไม่หมดว่ะ มึงต้องมีอะไรแน่ๆเลย มึงต้องอย่างนั้น มึงต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย โอกาสแบบเนี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคู่ค่ะ ตัวไพ่ไม่ได้ฟันธงว่าคุณเป็นอย่างนั้นทั้งหมด แต่ตัวไพ่ และคนอ่านจะแนะนำแล้วก็คอยไขปัญหาให้ แล้วก็เก็บไป พัฒนาหรือต่อยอดความสัมพันธ์กันนะคะ เติมพลังงานบวกๆให้กันนะจ๊ะ ไม่ใช่บวกแล้วก็เฮ้ยมึงมา มึงมา อะไรอย่างนี้ไม่เอานะตัวเอง โอเคนะคะ โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และต่อยอดในการดูผีเสื้อนะคะ มีค่อนข้างสูง เป็นกำลังใจให้คุณกันที่สั่งนะคะ ฟินเวอร์ รักค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย ต่อไปค่ะ กับกองที่สามนะจ๊ะ อ่ะมาขนนกเลยทีเดียวเชียว เราจะไปดูผีเสื้อกันไหม เออ มีโอกาสจะได้ไปดูผีเสื้อกันหรือเปล่าจ๊ะ อ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เขาจะทำไพ่ที่ลูกดวงคนหนึ่งถามไปยันฝั่งเกาหลีเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ยูนาบีมีโอกาสจะได้ ลงเอยกับ อะไรนะ พักแจออนหรือเปล่า พักแจออนหรือแจซอนน่ะ <laughs> เขาไม่ได้ดูเรื่องนี้นะ แต่พอ พอได้ผ่านๆข้ามๆมาบ้างเด้อ อ่ะ เรามาดูกองที่สามก่อน ชุบ The Chariot The Fool และ Knight of Wands อืม โอกาสได้ไปดูผีเสื้อมีไหม ใช้คำว่า มีแหละ มี มีโอกาสสูงกว่ากองที่สองเยอะ แล้วก็ไม่ใช่กองที่หนึ่งด้วย กองที่หนึ่งนี้ไม่มีโอกาสเลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะใครจะมาชวนเอามีดแทงเขา เออ แต่กองนี้นะคะ จะเป็นคนที่สับสนเรื่องราวในใจค่อนข้างเยอะนะคะ สำหรับคุณกองที่สามนะ ตัวคุณเองหรือเขานะคะ มีเรื่องให้แบบตีกันในหัวค่อนข้างเยอะ และดูทรงแล้วจะเป็นคนเก่าซะด้วยนะ ที่จะชวนไปดูผีเสื้อ ครั้งเข้าก่อนไปดูกันบ่อยละจ้าผีเสื้อล่ะ <laughs> ทีนี้นะคะ ใครคนนี้หลังจากที่ตัดสินใจนะ ที่จะก้าวออกจากชีวิตคุณไปแล้ว เออ น่าจะเป็นคนเก่าหรือคนคุยครั้งเก่าอ่ะ ออกมาชัดค่อนข้างเยอะนะ เพราะเป็นคนที่แบบว่า มีสองคนเลยแหละ อ่ะ เอาดิ มีคนเก่าด้วย แล้วก็อาจจะเก่ากว่า หรืออาจจะเป็นคนใหม่ไปเลย แต่จริงๆแล้วจากไพ่ อ่ะ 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 เอาตามนี้ เอาตามนี้ จากที่อ่านนะคะ จากที่ไพ่ออกนะ เนี่ยมองว่ามีสองคน คนเก่า ซึ่งอาจจะเป็น คนเก่าที่เพิ่งเลิกลากันไปนะคะ ที่เขาเลือกตัดจบชีวิตคุณไป เพราะว่าอยากไปใช้ชีวิตแบบว่าแฮปปี้ดีดา อยากชวนคนอื่นไปดูผีเสื้อแทนอะไรอย่างนี้ เมื่อก่อนชวนคุณบ่อยแล้วเบื่ออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยตัดจบไป ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย พอเลิกกันกูมีความสุขมากกว่าคบกับมันนะ <laughs> ก็อยากไปดูผีเสื้อกับคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ ใครคนนี้จะวนกลับมานะคะ แต่ส่วนใครอีกคนนึงเนี่ย ที่ย่ามองจากไพ่อาจจะเป็นคนที่เก่ากว่านั้น ที่คุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา หรือเป็นคนใหม่ไปเลย ซึ่งอาจจะเคยพัวพันกันในชีวิตกับคุณนี่แหละ แต่ไม่ใช่แฟนเก่าอ่ะ คืออาจจะเป็นคนที่เคยคุยกัน แอบชอบอะไรอย่างนี้ ยังไม่เคยไปดูผีเสื้อด้วยกันนะคะ ออกมาในแนวนี้มากกว่านะ แล้วค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะ ไอ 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 ไอคนที่สองเนี่ย ไอ ไอเลย <laughs> ไอคนที่สองเนี่ยนะคะ คือโอกาสที่เขาจะมาชวนดูผีเสื้อมีค่อนข้างสูง แต่คุณจะสับสนในตัวคุณเองว่าคุณจะเลือกใคร เพราะตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่ากูอยู่ตัวคนเดียวกูอยู่ได้ กูมีความสุข กูแฮปปี้ กูชีวิตดีดามากแล้ว มึงชวนไปดูกูผีเสื้อกับผีผีเสื้อกับกูเดี๋ยวจะทำให้กูเครียดกว่าเดิมหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะ อยาก ใจหนึ่งก็อยากมีคนไปดูผีเสื้อด้วย ชวนไปดูผีเสื้อ อยากไปดูผีเสื้อกับเขา หรืออยากไปชวนเขาไปดูผีเสื้อกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่อีกใจหนึ่งก็ยังรู้สึกว่ากูยังไม่ดูผีเสื้อดีกว่า ค่อยๆชวนกันไปนะคะ ค่อยๆดูแลกันไป แล้วก็ค่อยชวนไปกินรามยอนเลยทีเดียวนะจ๊ะ ดูผีเสื้อที่ห้องคงไม่หนุกอ่ะ คือกินรามยอนนะ ชวนกินรามยอนเนาะ ใครดูซีรีส์เกาหลีก็จะเข้าใจนะจ๊ะ ชวนกินรามยอนคืออะไรอะไรประมาณนี้ อืม ทีเนี้ย ใครคนนี้นะคะ เอาคนเก่าก่อนนะ คือครั้งเก่าเนี่ยที่เขาจบกับคุณไปเนี่ย ตอนนั้นอะช่วงระหว่างที่คบกันมันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเครียดวิตกกังวลว่ากูวิตกจริตอะ แต่แบบว่า พอเลิกกันไปอะ ไม่เศร้าไม่โศกไม่เสียไม่ใจไม่อะไรสักอย่าง คือมีความสุขมากกว่าเดิมหลังจากเลิกไปอะ คือเหมือนก็หน่วงหน่วงในชีวิตอะ แต่ก็แบบ ไม่ใช่ว่ะ กูไม่มีมันกูก็มีความสุขมากกว่าว่ะอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วใครคนนี้ที่จะกลับมาชวนคุณไปดูผีเสื้อเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่า กูยังไม่พร้อมมาที่จะไปดูผีเสื้อกับมึง เออ ใจหนึ่งก็รักมันนะอะไรอย่างเงี้ย อยากอยากอยากกลับ อยากกลับไปดูผีเสื้อ แต่กูก็ไม่พร้อมว่ะ เออ ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเอามีดแทงเขาเหมือน <laughs> ลำดับที่หนึ่งนะคะ เหมือนกองที่หนึ่ง แต่ก็รู้สึกว่าแบบ นะ กูยังไม่พร้อม แต่กูอยากไปดูผีเสื้อ แต่กูก็ยังไม่พร้อมอยู่ดี อ่ะ ส่วนใครคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาก็แบบว่า เฮ้ย ถ้ากูเริ่มมีความสัมพันธ์กูก็เหงาแหละ แต่แบบว่ากูจะไปดูดีไหมวะ ถ้ากูไปดูผีเสื้อเนี่ย กูจะต้องไปดูตลอดหรือเปล่า หรือกูต้องไปชวนมันไปดูตลอดหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ แอบเพ้อนิดนึง เพราะกูแบบ กูแบบกูอยากดูผีเสื้อตลอดตลอด <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไพ่ออราเคิลค่ะ อยากลองอยากแนะนำอะไร นี่คุยไปก็ เขินตัวเองนะเนี่ย คุยอะไรวะเนี่ย โอเคค่ะ ไพ่ออราเคิลคาร์ดอยากบอกอยากแนะนำอะไร คนกองที่สามนะคะ Regeneration Between Worlds จ้า และ Co-create อ่ะอ่ะเธอค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ มันจะมีในเรื่องของคนเก่ากลับมาค่อนข้างสูงแหละ ประเด็นคนเก่าจะมาเยอะกว่านะ ไอ้ผีเสื้อตัวเนี้ย <laughs> ก็เลือกเอานะคะ จะตีมันตายหรือเปล่า <laughs> จะตีผีเสื้อตายไหม จะเอาใบก้อนฉีดแม่งเลยวะ มึงมาอะไรนักหนาวะ กูเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ จริงๆแล้วอะค่ะ ตัวคุณอะเหมือนกับแบบว่าแทบไม่สนใจแล้วอะ ว่าแบบ ไอ้คนเนี้ยมันจะกลับมาหรือเปล่า แต่กูมองไปข้างหน้าแล้วอะ แต่กูก็ยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่กับใคร อะ ในอนาคตข้างหน้านะคะ นอกจากนี้นะ เหมือนคุณจะ ฟื้นตัวคุณเองได้แล้วจากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่านะคะ แล้วคุณมีโอกาสเนี่ยที่จะได้คุยกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา อ่ะ คนแดนไกล ซึ่งไม่ใช่คนแดนเดียวกับคุณน่ะ ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่คนไทยนะ คนไทยเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ คนพื้นถิ่นคนละจังหวัด สมมุติคุณอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะพบเจอคนต่างจังหวัดคนกรุงเทพ คน ปทุมอะไรอย่างนี้เป็นคนทางแบบชลบุรีชลบุรี คนละทิศคนละทางคนใต้อะไรอย่างนี้นะคะ จะไปในทิศทางนั้นมากกว่าเนาะก็คือไม่ใช่อยู่ถิ่นแทถิ่นแคว้นแดนเดียวกันอะอืม นะ ก็จะมีโอกาสสานสัมพันธ์นะคะ กับคนใหม่ๆนะที่เข้ามานะ ซึ่งเป็นคนที่เคยพบเห็นผ่านตาหรือได้พบพูดคุยกันแล้วนะคะ เป็นโอกาสที่ดี คืออาจจะไม่ได้มาในทิศทางของการดูผีเสื้อนะ อาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนมิตรภาพดีๆ ที่จะพัฒนาต่อยอดไปในอนาคตได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนกองที่สามค่ะ รักค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย อ่าชอบใช่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นะคะ รักค่ะ จุบุจุบุ